สวัสดีครับตาเชษฐเที่ยวเพลินเดินเล่นเดินกินวันนี้จะพามาคาเฟ่เขาหลวงครับ จังหวัดสุโขทัย ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผม
Rains. You and I were fighting and I needed space. Every day is sunny, oh, that's what they say. Since I landed here, it's raining every day. You and I are stormy too. Wonder if I'm good for you. Are we ignoring the truth? You like to pull me apart. Do you love me? Do you not? Either way, you had me from the start. Maybe the rain will pass soon and leave us with a super blue. Baby, I know it's been a rough June. I hope we make it to our
เขาหลวงคาเฟ่ อยู่ติดกับโรงเรียนคีรีมาศพิทยา เลยโรงเรียนคีรีมาศพิทยาไปนิดนึง เดี๋ยวเราเดี๋ยวแวะไปชิมกาแฟกันนะครับ เขาหลวงคาเฟ่ เขาหลวงส้มตำอาหารตามสั่ง เดี๋ยวเราเข้าไปเลยครับน้ำตกบ้านทุ่งน้ำตกกาแฟในตำนาน บ้านทุ่งน้ำตก ศาลาโกหก พอใจทำครับนะ หลังต่อหลังแตน เดี๋ยวเราเข้าไปสั่งกาแฟก่อนนะครับ จัดไว้ได้สวยเลย
อ่าไม่ต้องถอดรองเท้าก็ได้ครับ
อ่าไม่เป็นไรครับ <laughs> เอาครับ เอออะไรนะเอ็กซ์เพรสโซ่ก็ได้
เอ็กนะครับ
ครับผม มีอะไรบ้างครับนะ
อ่าเมนูด้านนี้ครับของทานเล่นก็จะมีเฟรนช์ฟรายนักเก็ตเทมปุระ
ของกินกัน อ๋อ เอาเป็นเอ เป็นไฟก็ได้ ขอถ่ายวีดีโอไว้หน่อยนะครับ <laughs> เผื่อโปรโมทบ้านตัวเอง
ได้ครับ
<laughs>
โอ้ยเลย
ฮะ
อ๋อพี่อยู่ที่นี่นะครับ
ครับผม อยู่ บ้านเหนือครับ อยู่บ้านเหนือ ในตัวอำเภอนะ มุมหน้านั่ง ตรงนี้ สวยอยู่ อ๋อโทษครับ
ใส่รองเท้าเข้ามาได้นะครับไม่ต้องถอด
อ่าฮะ ไม่เป็นไร <laughs> ได้แล้วครับกาแฟ สุด กาแฟเขาหลวงคาเฟ่ บรรยากาศน่านั่ง ใครที่มาเที่ยวเขาหลวงแวะเข้ามาได้นะครับ มีโซนให้ถ่ายรูปเยอะเหมือนกัน ร้านน่านั่งอยู่ครับผม เข้ามาเที่ยวกันได้ กาแฟคุณภาพเขาหลวงคาเฟ่ มีมุมนั่งมุมถ่ายรูปสวยๆอยู่ มีมุมนั่ง ทางไปห้องน้ำนะ ศาลาเกตดาว ตกแต่งไว้ได้สวย ถ้าใครมาเที่ยวเข้ามาได้เลยนะครับ เขาหลวงคาเฟ่ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจาก อำเภอคีรีมาศเท่าไหร่ ทางขึ้นเขาหลวง ถ้าใครจะมาขึ้นเขาหลวงก็แวะเข้ามาได้เลยครับ มีที่จอดรถพร้อม เป็นที่สวย สำหรับคนนักท่องเที่ยวอยู่ สลาเกดา จัดแต่งไว้ได้สวย มุมนั่ง ชมความสวยงามตามธรรมชาติ ตกแต่งด้วยสวย ฝากด้วยนะครับ เขาหลวงคาเฟ่ ถ้าใครแวะมาเที่ยวเขาหลวงแวะมาชิมกาแฟ ได้เลยครับ เป็นร้านที่น่านั่งจ้ะ ร่มรื่น มุมนี้ก็นั่งสบายเลย มุมนี้ก็น่านั่ง เป็นจุดที่น่าเที่ยวนะครับ มาเช็คอินกันได้ ถ้าใครแวะมาเที่ยวเขาหลวง เข้ามาแวะเช็คอินได้ครับคาเฟ่เขาหลวง เขาหลวงคาเฟ่นะ มีที่จอดรถ มอไซค์จักรยานมี เลยโรงเรียนมานิดนึง กาแฟสดคาเฟ่ เขาหลวงคาเฟ่ ป้ายร้าน ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ในป้ายร้าน มีอาหารตามสั่ง อย่าลืมแวะมาทานกันนะครับกาแฟสด อร่อย เดี๋ยวเราเตรียมตัวกลับกันได้แล้วครับผม